ชวนคุณผู้ชมไปดูอีกพื้นที่หนึ่งที่จังหวัดยโสธรนะคะ ที่นั่นค่ะ พาไปดูการติดตามการดูแลป่าชุมชน เพื่อให้มีอาหารตามฤดูกาลของชาวบ้านจังหวัดยโสธรนะคะ ให้ดูพิกัดกันก่อนนะคะ คุณผู้ชมบริเวณนี้นะคะก็คือป่าชุมชนนะคะ ป่าเหมือดขาวที่ตำบลม่วงอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรค่ะ อยู่ไม่ไกลจากแม่น้ำชีอีกลำน้ำที่สำคัญของชาวยโสธรนะคะทำให้ที่นี่ค่ะมีป่าชุมชนที่เป็นเหมือนตู้กับข้าวของชาวบ้านนะคะ โดยคุณวารินทร์ ทวีกันนักข่าวพลเมืองจังหวัดยโสธรค่ะบอกว่าพอปีนี้นะคะฝนเริ่มมาชาวบ้านก็ช่วยกันฟื้นฟูป่าชุมชนค่ะ ที่เรียกได้ว่าป่าดอนปะกำเนี่ยนะคะ แต่ว่าจุดเด่นของการฟื้นฟูป่าในครั้งนี้ค่ะ ก็คือวิธีการเพาะเชื้อเห็ดไปกับต้นกล้าในคราวเดียวกันค่ะ เป้าหมายครั้งนี้นะคะไม่ใช่แค่การปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ากล้าพันไม้ที่เอามาปลูกก็คือต้นยางนาเนี่ยค่ะไม้ยืนต้นที่ได้รับการเพาะเชื้อเห็ดป่าอย่างเห็ดโคน เห็ดเผาะ เห็ดระโงกนะคะ หรือว่าเห็ดไข่ห่านเข้าไปด้วยนะคะ ซึ่งพอต้นไม้เนี่ยค่ะโตขึ้นระยะ 2-3 ปี เชื้อเห็ดที่เพาะมากับต้นกล้าเนี่ยค่ะก็จะกระจายไปตามรากของต้นไม้นะคะทำให้ในอนาคตป่าชุมชนแห่งนี้ค่ะ จะมีเห็ดป่าออกตามฤดูกาลมากขึ้นนะคะ ชาวบ้านก็จะสามารถเก็บไปเป็นอาหาร หรือว่าถ้ามีมากหน่อยก็สามารถนำไปขายได้ สร้างรายได้ได้นะคะ ถือเป็นการสร้างป่าสร้างความมั่นคงทางอาหารของคนในชุมชนไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับเป็นคนพื้นที่นี่นะครับ เป็นคน ที่ ซอยกันดูแลแล้วก็ใช้ประโยชน์ของป่าตรงนี้อยู่ เป็นเวลาโดนแล้วนะครับ ประมาณ ตั้งแต่เกิดพุ่นละเดี๋ยวนี้ก็50กว่าปี ครับ ก็ถือว่าป่าตรงนี้ ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆต่อยอดมาจาก เริ่มจากที่บ่มีหยังเลย คือตอนนี้ก็ทางองค์การบริหารส่วนตำบลก็ได้ มีโครงการนะครับมาล้อมรั้ว แล้วก็ มีทางหน่วยงานของศูนย์พัฒนา หนองอึ่ง มาทำโครงการปลูก เชื้อยางนานะครับ เพื่อที่จะเป็น ต้นไม้ที่จะเพาะเชื้อเห็ดโคน นะ พร้อมทั้งเห็ดเพาะนะครับ ก็ถือว่าเป็นป่าที่สมบูรณ์แล้วก็เป็นป่าที่ชุมชนใช้ประโยชน์ มาโดน ชาวบ้านและราษฎรใน หมู่บ้าน บ่ว่าเป็นของหมู่บ้านนี้หรือบ้านไกลบ้านไกลที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ย สามารถมา เก็บเห็ดนะครับเนี่ยไข่มดแดง แล้วก็มีหน่อไม้ มี หลายสิ่งหลายอย่างไก่ป่าก็มีนะครับในนี้ไก่กระลาย กระรอกกระแต ยังสมบูรณ์อยู่ครับถือว่าได้ประโยชน์อย่างสูงสุดอยู่ตอนนี้
เห็ดป่าเห็ดดินตามฤดูกาลนะคะ เป็นอาหารที่ได้รับความนิยมมากในภาคอีสานนะคะ แต่ว่าปัจจุบันชาวบ้านที่นี่บอกว่าหาได้น้อยลงค่ะ จึงต้องช่วยกันปลูกป่าเพาะเชื้อเห็ดกันแบบนี้นะคะ